ไปทุกคนจับหอย คืนนี้จับหอยไปก่อนกัน
นี่ว่าป่า มันมักป่าเด้มันคิดจากก้อยหอย
เฮ้ เอาหอย
ก้อยหอยมันบ่
นี่แน่
จะได้เปลี่ยนผ้า ลงน้ำ
โอ้ยอยู่โลกแข้งว่ะ พูดอยู่โลกพุ่นอ่ะ
เออมันอยู่เลิกครับ
อุ้ย
ต้องจักน้อยอ่ะมันต้องลงไปจักน้อยอ่ะ เสียงคน
นี่จังก้นอยู่พุ่น โอ้ยเดี๋ยวลืม
ยังบ่มี มันไปเดือดนะครับ จักน้อยสิ
แกจุ่มน้ำเสย เจ็ดแถวนอกนะคุณแจเนาะ ใช่ละคน ว่าหลามเสยทางนี้ จุ่มน้ำนะมึงหัน
หาหอยอันนี้
ฮะ
เนี่ยถ้าเกิดมาน่ะมันหลายนะ
นั่น อู้
เดี๋ยวรอจักน้อยกำลังขึ้นครับ หอยกำลังขึ้น
เกือบก่อน
ให้ที่เอาเอามาก้อยก่อนเนาะ
เอาก่อนก่อน
เออ มันจะได้เป็น
โอ้ยังไงไหม โอ้ อืม นี่ทุกคน นี่นี่ นี่ตัวนี่แน่โอ้ยอ้วนตับ เก็บ ไปต่อห้อง โอ้ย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  เป็นหยังก็มาขวางกันอยู่โอ้ยให้ดึงกันไว้อยู่ เออโอ้ย เออโอ้ย ใช่ละใช่ละถ้าหุ่นปุโรเกกหรอก เห็นแล้ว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 แบบเห็นแล้วแบบแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงโอ้ยอยู่เหลือแข้ง ใช่ละ นี่เด้นี่เด้ ทุกคนปู ปูหิน นี่ปูหิน กินบ่แซ่บหรอกมันแข็งเนื้อแข็งแห้ง บ่เอา มันคือปูหินในอีสานบ้านเฮา ตัวนี้แข็ง กินบ่แซ่บไปต่อ อืม โอ้หกแห้งวันนี้ โอ้ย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  ครับเจอแล้วครับโอ้ย เรื่องอ้อยเลย สอนก่อนสอนแล้วนี่ สอนกันมาแล้วหน่อยหนึ่งถ้าไปใช้แล้วหน่อยหนึ่ง นี่แน่ ยังนี่แม่นบ่นี่บ่แม่น ถ้าหมูก็จับหอยกันเด้อเสียบเสียบโอ้ย อืม อืมโอ้ย ยังก่อน ใส่อีกอ่ะ อืม บ่ทันเห็นครับบ่ทันเห็นไปแล้วพี่ว้าเจอแล้วครับเจอเจอแล้วเจออีกแล้วเจออีกแล้วนี่นี่ เก็บนี่แน่ แต่ก่อยเด็กแท้ๆคืนนี้ครับผมเดี๋ยว โอ้ย ยุงก็หลายน้ำกำลังขึ้นครับน้ำขึ้น น้ำอ่าง ขึ้นครับ จับหอยโอ้ได้หน่อยนึงนี่ไงนี่ไงนี่ไง เด้อ นี่นี่นี่จวด บ่ เรียบร้อย ฮะ ต่อมาที่ลงแล้วบ่มี เพื่อใหม่ก็บ่มีแล้วบัดนี้พุ่นพุ่น จับไปก่อนก่อนจะไปฮอด หึ อ่ะเห็นบ่ล่ะ นี่เด้นี่เด้ ตรงนี้หนึ่งโอ้ยตรงนี้ว้ายตรงนี้ ว้าย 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 ในเปียกนี่พี่น้องเอ้ยนี่แน่ คือหกแท้ละบัดนี้ สิบูรอดบ่นี่โอ้หกแข้ง พี่น้องเดี๋ยวรอแป๊บ โอ้หกแข้ง ไปแล้วบ่นี่ อุ้ยเอาตัวนี้ก่อน นี่แน่เองหน่อย อืม อืมคือหกแต่เนาะข้างหน้านี่เนาะ ไปได้บ่นี่ อืมถ้าหุ่นลงคุปกแล้ว เขาจะไปได้บ่นี่ แต่หอยก็หลายอยู่เด้ได้หอยหนึ่งนี่ไงหนึ่งลูกสองลูก มองแล้วหกหนึ่งหญ้าหก มีตัวครับมีตัว แต่เขาจะหลอดผ่านบ่ โอ้ยบ่รีบโอ้ย นี่แน่โอ้ เป้งครับเป้งตะเป้งเลย นี่แน่โอ้หุ่นนู่นนึง โอ้หลบมาเนาะโอ้โอ้โอ้เกือบเกือบบ่ทัน เกือบบ่ทันครับเกือบบ่ทัน อืมถ้าหุ่นโซเลกันจังเนาะถ้าหุ่นเนาะ ทุกเช้าถ้าหุ่นสอน เขาจับหอยโอ้นี่นู่นนึง นี่แน่ <coughs> หมอหกหกเหรอหอยอยู่ครับ มันขึ้นน้ำหยาเนาะ หมัดหัวยา โอเค ตัวนั้นตัวนั้นอยู่ตัวน้อยๆว้าว อุ้ยบ่รอดครับบ่รอดว้าย โอ้ย หญ้าไม่ยหลับ ไปบ่รอดครับบ่รอดไปบ่ทะลุเลย พูด หกแข้งไม่ทางไป <coughs> กลับครับกลับแบบนี้ก็บ่ไหวละโอ้ย โอ้ยกลับ กลับละ วันนี้กบหลายอยู่เด้ครับทุกคน แต่น้ำขึ้นจักไปลบไปเซบุกบก็ได้ หืมทำไมทำไมเจออีกแล้วนี่แน่นี่แน่ นี่แน่ เดี๋ยวผมเห็นแบบอยู่หัน เห็นบ่ เห็นบ่นี่ โมเมนโอ้ยตาลาย อุ้ยอุ้ยเหยียบโมเมน แม่นหรือเปล่าบ่กล้างม ถ้างมลงไปนี่น้ำลึกท่วมหัวเลย นะครับบ่ไปงมงมเหยียบพ่ออยู่แต่ว่าบ่เอา อืม นี่นี่ก็ ตัวน้อย ลูก เก็บไปก่อนตัวประกัน เก็บไปตัวประกันนะครับเนาะ มา หมุนกลับ <coughs> บ่คือละ ถ้าผลผ่านมาได้ หก <coughs> ไอ เอาแม่นบ่นี่คือดำดำ เอาแม่นเสย ให้ดำดำแม่นเสยทุกคน เก็บ ช่วงนี้เป็นฤดูการ จับหอย นะครับจับหอยเชอรี่ตามอ่างเก็บน้ำ นะครับ ใช่ละ ใช่ละคือบ่เห็น อืมอืมอืม เออเออเออโอ้ น้ำไม่ยลาบ ใช่ละโอ้ยเจอแล้วตัวนึง เห็นบ่ ทุกคน อยู่ในป่านี่ จับเอาสิคะเรียบร้อยค่ะโอ้ใหญ่อยู่ตัวนี้ เก็บละ นี่แน่ <coughs> ขึ้นเทิงก่อน เพียงเอวตอนนี้ น้ำเพียงเอวแล้ว บ่กล้าลงลึก ย่าน หันตามตื้นๆเอา นี่หน่อยหนึ่ง ง่ายๆ เชอรี่เชอรี่ เชอเรียง นะ เจออีดำสีดำอีกแล้วไปโอ้ยเดี๋ยว อืมเชอรี่สีดำ ขึ้นหน่อยเถอะ เชอรี่ จับ เรียบร้อย ไปต่อเรา ปู ปูหิน ปูหินกินบ่แซ่บ แข็ง กับทางเก่านี่ล่ะ กลับทางเก่าไปเมื่อกี้นี่ อืม ไปชมกัน ยังไง หินเฮ้ยนึกว่าหอย พี่ขอนพี่ขอน โอเคไม่มีตัว พลิกคืน โอ้ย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  ทางขาง ทางขามตัวไหนเลิกโอ้ย โอ้ยโอ้ยหอดเอว เปียกหอดเอว โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย ปวดคอหน่อย ไปแล้ว โอ้ยหอย โอ้ยโอ้ย น่าจะอยู่พื้นอยู่เนาะ หอยยางไปเมื่อกี้นี่บ่ทันขึ้น ยางไปเมื่อกี้เก็บแล้ว ตอนนี้บ่ทันขึ้นอยู่หอย เป็นหิน เป็นหินกรวดเนาะครับข้างล่าง หินกรวดบวกบวกทราย ไว้กุ้งมีหัน กุ้งหน่อย โอ้ยเด้อ เด้อเด้อโอ้ย หอยยางไปเมื่อกี้นี่มันขึ้นน้ำกรดนั่นปะ ยางไปประมาณสิบนาทีขึ้นน้ำกรด ครับแต่ตัวใหญ่ มันบ่หลายถ้ามีหลายเนี่ยมันจะขึ้นน้ำกรดห้อยห้อยยาง ห้อยยางไว้ปุ๊บสิบนาทียางกลับมานี่มันขึ้นน้ำกรดเลยล่ะหอย ว้ายนี่ไงตัวหนึ่ง ขาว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 นี่นี่นี่ขาวขาว จับแล้วง่าย หอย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  เก็บ หายางไปมันจะขึ้นน้ำกรดเนาะครับเนาะถ้าเพิ่นมีอยู่อยู่ใต้พื้นเนาะเพิ่นจะขึ้นมันปลายหญ้าหมองเขายางเหยียบลง โอ้ย <coughs> ต่อห้อยต่อ ปู ปูหิน ไปต่อห้อย ใส่ละใส่อีก
ไม่นับเลยละ
ท่านนี่บ่มี
เป็นตัวผมเองผมที่ยินบวย
ท่านนี่บ่มีว่ะ ต่อต่อ ว้ายยังนี่ยังเห็นแต่หางไปเลย ตัวเรือไปแล้วว้าย งูดังแห่ บ่เห็นแล้วครับแต่ผมบ่เห็นแล้วตามเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงครับผมเดี๋ยวโอ้ยเจอแล้วครับเจอแล้วนี่ไงนี่ไงนี่ไง ตัวเด็ด ยา นะเล็กไปได้ก็ลงเอาของหมักด้วยครับของหมักหอย จวด